วันเสาร์วันนี้วันเสาร์นะคนจะแน่นๆหน่อย น้ำพริกแคบหมูนี่เลยนี่น้ำพริกแคบหมูเต็มกระมังนี่เลยนะ หานเอาตะกร้ามาวางตรงนี้ดิเขาจะซื้อ2 ใบ
เจ๊ขอปากกาเมจิได้ไหมคะ
เอ้า
เอ๊ะ โอ้ยผมขอ
จ้าจ้าจ้า นี่น้ำพริกแคบหมูเอาโยนปากกา เอาคนเยอะคนเยอะวันเสาร์นะคนแน่นมากมาคนนี้จะซื้อไปขายนะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วยซื้อเลยนะนี่เขาซื้อไป
ช่วยซื้อด้วยนะครับ
ใช่คนนี้เขาจะซื้อไป
ขายที่ร้านสวัสดิการกองทัพบกถนนราชดำเนิน
ขายไงคะ
อ้าวใครอยากกินน้ำพริกพี่ญาแต่ไม่อยากมาใช่ไหมไปซื้อกับคนนี้ได้นะเขาซื้อของพี่ญาไปขายเนาะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ไป ชื่ออะไรนะชื่อร้านมี
ชื่อธนชนครับชื่อร้านสวัสดิการสสนครับ
ธนะ เดี๋ยวถอยอ่ะชื่อธนชนนะ
ครับ
ซื้อน้ำพริกพี่ญาไปขายถ้าใครไม่อยากเดินทางมาซื้อนะ
ครับ
ไปช่วยเขาซื้อด้วยนะแล้ว
ครับ
มันอร่อยเขามาเอาทุกวันใหม่ๆทุกวันเลยนะโอเคไป
ครับขอบคุณครับ
จ้าไปเดี๋ยวพี่ญาโพสให้ ไป อ๋อนี่วันเสาร์นะนี่เป็นวันเสาร์ถ้าวันเสาร์คนจะแน่น ต้องโทรสั่งล่วงหน้าถึงจะดี
ได้ครับพี่
นะต้องสั่งล่วงหน้า ไอ้หวานนั้นพริกแคบหมูวาง ลงมา ลงได้ไหมลงได้ไหม
โอเค อยู่ตามชีแน่อยู่แล้วก็มาหาพี่ญาเลยค่ะ
มาจากเจริญกรุงนะคนนี้เอาวันนี้วันเสาร์
ค่ะมาจากเจริญกรุงถนนตกเลยค่ะมาแต่เช้าเลยค่ะขอบคุณค่ะที่ได้เจอและซื้อแล้วค่ะ
จ้า จ้าจ้าเดี๋ยวพี่ยาวคลิปนี้ไปลงนะไปดูนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ญา
จ้าซื้อไปยัง
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะ
ซื้อแล้วซื้อแล้วไปขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ค่ะพี่ญา
บ๊ายบายบ๊ายบาย จ้าจ้า
ไม่รู้ว่าพี่ญาหยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์
ใช่พอมาดูเลยรีบมาเลยบอกแฟนขอบคุณมากค่ะพี่ญา
จ้าจ้าจ้า
โทษนะครับพี่ อันนี้พี่อันนี้อะไรนะพี่
วางไว้ข้าวเหนียวจ้า อันนี้น้ำพริกอะไรน้ำพริกกุ้งสินรกกุ้งเขียนไปเลยนรกกุ้ง นี่ซื้อไปขายนะเดี๋ยวเขาซื้อไปขาย ไปใส่กระปุกขายเลย
ครับอันนี้ละพี่
อันนี้อ๋ออันนี้นรกกุ้งถุงละครึ่งโลไงถุงละครึ่งโลมันใส่ให้แบ่งขายพอขายหมดแล้วค่อยแกะ
เอาเหรอ ครับ
นะ แบ่งขายเลยขายหมดแล้วค่อยแกะ อันนี้น้ำพริกหมูกระจก หมูกระจกเขียนเลย เอาวันเสาร์ก็จะแน่นๆอย่างนี้เลยนะคนน่ะแน่นมากให้เขาชิมเลยหวานหวานอันนี้มันอร่อยหวาน
กากหมูมันไม่พอยังไม่ได้ให้พี่เขานะคะ
ไม่เป็นไรเอาน้ำพริกนี่ไปแทนชนเดี๋ยวเจ๊ลดให้เนี่ยน้ำพริกแคบหมูเนี่ย
อันนี้แหละ
อันนี้เหรอ
เรา 40
เดี๋ยวเจ๊ดูก่อนนรกปลา นรกปลาคนแน่นมากเลยวันนี้แน่นแน่นแน่นแบบไม่มีที่จะยืนเลยนะ แน่นแบบไม่มีที่จะยืนเลยอะ ไอหวานมาด้านนี้หวาน เร็วๆอันนี้เขาชิมเลยหวานนี่น้ำพริกแคบหมูมันอร่อยเมนูใหม่ขายดีสุดๆ
น้ำพริกหมูกระจก
มันเยอะ30 บาทไอหวานตักให้ลูกค้าดู
น้ำพริกหมูกระจกน้ำพริกหมูกระจก
น้ำพริกหมูกระจกนั่นไงกะละมังสุดท้ายอ่ะ
พี่
อันนี้เหรออันนี้ปลาข้าวสาร ปลาข้าวสาร เอาวันเสาร์นะวันนี้วันเสาร์ทอดก็ทอดไป ทอดก็ทอดกันไป โอ้ บอกเขาหน่อยบอกเขาด้วย มีค่าผ่านทางไหม อันนี้น้ำพริกปลาสลิดนี่ปลาสลิดนั่นเอาไปเลยเขียนเลย ปลาสลิดนี่ ไปช่วยเขาซื้อด้วยนะเขาซื้อพี่ญาไปขายเนี่ย ช่วยเป็นกำลังใจคนที่เริ่มต้นใหม่นะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะแล้วก็อะไรรู้ไหมช่วยกันไปซื้อ เขาจะได้มีแรงผลักดันนะเขาจะได้มีกำลังใจที่จะไปขายต่อได้นะ เดี๋ยวพี่ญาจะช่วยลงให้ลูกค้าไปซื้อกัน ไป หวานตักอันนี้ครึ่งโลลูกเขาขาดอันนี้อย่างเดียว ขาดน้ำพริกขาดน้ำพริกอะไรนะ ขาดน้ำพริกอะไรเนี่ย หวาน ครึ่งโลน้ำพริกแคบหมู อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบนี่
เสียบ
พี่ญากำลังบอก ลูกค้าที่มารับไปขายนะว่าน้ำพริกอะไรบ้างนะเขาก็จดไปแล้วเดี๋ยวเขาไปแพ็คขายนะถ้าวันไหนพี่ญาว่างเดี๋ยวพี่ญาไปช่วยไลฟ์ขายที่ร้านนะถ้ามีร้าน
ครับ
มีร้านหรือเปล่า
เป็นร้านสวัสดิการพี่
อ๋อได้
ขายของกองทัพบกครับพี่
ถ้าพี่ญาว่างเดี๋ยวพี่ญาจะไปนะแต่ไม่รู้จะว่างปะนะ <laughs> เอาไป หวานครึ่งโลไหมคนนี้เอาไปขายนี่เขาซื้อไปขายนะ น้ำพริกแคบหมูเราชิมได้มันอร่อยมันอร่อย มันอร่อยมากเอาไป อันนี้น้ำพริกแคบหมูต้องเขียนไหมเนี่ย
อ๋อไม่ต้องพี่
ไม่ต้องเขียนเนาะ
เผื่อเด็ก
เอาไป น้ำพริกแคบหมู จะได้จำได้โอเคเอาถุง5 โลมาหวาน3 ใบ ถุง5 โลมาใส่น้ำพริกนี่เขาซื้อเยอะโอ้โหซื้อเยอะเลยไปขายขายดีๆนะ
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
โอเค ขายดีๆรวยๆรวยๆเอาไปไอหวานถุง5 โลมา ถุง5 โลถุง5 โล เอาใส่เลยลูก ใส่เลยใส่เลย อกไก่มีคนสั่งไว้ไหมอ่ะ ไม่มีคนสั่ง ใครสั่ง เจ๊สุกัญญา
ไม่ได้ เอานี่เขา
อ๋อเอาอกไปเลย น่องไม่ได้เอาอกไปเลยอกมันใหญ่อกมันใหญ่ นี่อกละ10 บาทโอ้โหสวยมากเลยเขาสั่งไว้นี่ คัดไว้ลูกค้าที่สั่งไว้นะ10 บาท มันใหญ่และมันสวย เท่าไหร่50ไม่ใช่หรอ50 อันนะเขาสั่งไว้คัดใหญ่ๆเขาเลย ไปไปไป
ไก่นั่นกินได้
ไปไปไก่นั้นหมดแล้ว10 บาทเอาให้เจ๊แนะหน่อยเจ๊แนะเอากี่อัน10 อันรอเลยนะคะ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วสวยสวย เอานี่นี่เขา10 อัน ได้ป่ะ10 อัน ฮะ
ป้าคะ
ได้กี่อัน
เดี๋ยวทวนของให้นะ
ได้กี่อันแล้ว
เป็นมะม่วง3 โล 750
ได้5 อันได้ไหมเจ๊
พริกปลาสลิด
จ้าขายดีๆนะ
หมูกระจกทอด
เอาไปไปขายขายดีๆรวยๆ
หลอกมา 1,000
จ้า ฮะ เม็ดมะม่วงอยู่ตรงนู้นเลยจ้าเดินไปเร็ว นู่นนู่นนู่นมุมนู้นเม็ดมะม่วงมุมนู้น
มันชื่อหญิงปะ
นู่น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 
ถ้าพี่เดินไปแล้วเขาเพิ่งเดิน
ได้มาหรือยัง
เปล่ามันยังไม่ได้พี่สั่งไว้3
อ้าว
โลแล้วก็น้ำพริก
อ๋อรู้แล้วชื่ออะไร
ป้าแนท
อ้าว
พี่บอกว่ามารับ7 โมงป่ะคะ
ใช่ใช่เอามาชน
เป็นมะม่วง3 โล
3 โล3 โล <laughs> 3 โลไอชนมันตักไว้แค่3 ถุง เร็วๆเม็ดมะม่วง3
ใส่รวมกันได้ค่ะ
โลมันตักไว้แค่3 ถุงตักมาใหม่ แป๊บหนึ่งป้าแงะป้าแงะมารับของ
แนะค่ะแนะ
แม่ ป้าแม่
นอนหนู
แนะ ป้าแนะอ้าวป้าแนะมารับของ ขายดีหมด วันนี้ซื้อเท่าไหร่1,000ซื้อ1,000 กว่านะเจ๊แน่ซื้อไป1,000 กว่า สั่งมาแต่เมื่อคืนนี้นะสั่งมาแต่เมื่อคืน สั่งมาแต่เมื่อวาน จนให้เขา5 อันไป50 บาท
หมู
เท่าไหร่นะ3,800 3,000เท่าไหร่นะซื้อไป
3,085
3,085 บาท ซื้อเยอะอ้าวต้องไปส่งไอ้หวานไอ้หวานไปส่งเลย ไอ้หวานน่ะไปส่งเองอ่ะไปส่งเดี๋ยวเจ๊ขายเองไป ไม่ต้องเองอ่ะไป ไปไปวางเลยพี่ไม่ต้องหิ้ว พี่ไม่ต้องหิ้วพี่ให้หวานเข็นไปเลย เอาเจ้านี้3,085 บาท ตี 5เอาไปไปไปไอ้หวานไปส่งเลยนะ ส่งให้ถึงรถเลยนะไอ้หวานแล้วไม่ต้องไปกับเขานะ แล้วกลับมาด้วยนะไอ้หวาน
มาแล้วเจ้มาแล้ว